สวัสดีครับ ผมนายพันธุ มุนเสียม ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 ดูแล การพัฒนากีฬาของ 14 จังหวัดภาคใต้ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคา รุ่น 79 ม.25 รุ่นท้าย จบการศึกษาเมื่อปี 2525 เลขประจำตัว 19537 ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับโรงเรียนปทุมคา ในเนื่องในโอกาสครบ 121 ปี ก็ ภูมิใจครับ รักเลือดน้ำเงินฟ้าทุกๆคน มีความรักมีความผูกพันกับสถาบันแห่งนี้ สถาบันแห่งนี้นะครับเป็นสถาบันที่ ผลิต บุคลากรทุกวงการ เพื่อพัฒนาชาติมาอย่างต่อเนื่อง เราเคยมีท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศ เรามีบุคลากรทางการแพทย์ เรามีบุคลากรทุกวงการ อีกอย่างหนึ่งคือโรงเรียนปทุมคาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อขาสั้น มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นสมัยนั้น มีนักกีฬาทีมชาติเกิดขึ้นมากมายเฉลิมวุฒิสหพล มานะทองท้วม และอีกหลายๆคนนะครับณรงค์อาจารยุทธ มีนักมวย ฝีมือระดับโอลิมปิกอย่างฉัตรชัยเดชาล่าสุดที่ผ่านมา มีอดีตนักบาส ทีมชาติไทยสมนึกดีเลิศพนิช มีนักฟุตซอลทีมชาติที่เกิดขึ้นมา อีกมากมายที่โรงเรียนสถาบันแห่งนี้ผลิต ขอขอบคุณครูอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ทั้ง ที่ผ่านมาและก็ปัจจุบัน ที่ได้สร้าง ดูแลนักเรียน ของโรงเรียนปทุมคา ให้เจริญเติบโต เป็น บุคคลที่มีคุณภาพในประเทศทุกวันนี้ ขอ อวยพรให้น้องๆศิษย์เก่าปทุมคาทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่ขณะนี้ตั้งใจเรียนเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับตัวเรา ภูมิใจเลือดน้ำเงินฟ้าจริงๆครับที่เกิดมาสถาบันแห่งนี้ แล้วก็จะอยู่กับปทุมคาตลอดไป ก็ขอให้โรงเรียนปทุมคามีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ
น้ำเงินฟ้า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 ธงชัยของเราเอ๋ย